คุณอย่าลืมสิ ว่าคุณต้องดูดีที่สุด
ว้ายว้ายตายแล้วตายแล้วคุณเดียคุณเดียคุณเดียตายแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าคะ หน้าซีดเชียวคุณเดียว้าย
เดียเขาไม่ทานข้าวเย็นหรอกครับแม่ เดียเขาต้องดูแลรูปร่าง ใช่ไหมเดีย
คุณเดียถ้าตวงไม่พูดคุณเดียไม่พูดสามีคุณจะรู้ได้ยังไงคะ
โอ้ย บ้านสะอาดเรียบร้อยดีมากเลยแม่ไม่คิดเลยนะว่านัทจะหาเมียได้ดีขนาดเนี้ย
ให้มันรู้ซะบ้างครับแม่ ว่าผมเนี่ยลูกใคร
<laughs>
คุณแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะไหนไหนไหนขอกอดทีสิ <laughs> แม่กำลังชมเลยนะว่าหนูเป็นเมียที่ดีมาก ขอบใจนะที่ดูแลนัทให้แม่น่ะ
ค่ะ อ๋อคือหนูทำกับข้าวไว้อยู่ในครัวค่ะคุณแม่รอเดี๋ยวนะคะ
อืม โธ่เอ้ยทำไมไม่บอกเมียแกล่ะว่าไม่ต้องรีบแม่ยังไม่ค่อยหิวเลยแม่อยากคุยมากกว่า
ผมว่าเดี๋ยวเราคุยไปแล้วกินไปก็ได้นะครับแม่
อืม
แต่ตอนนี้เชิญแม่นั่งก่อนนะครับ
จ้า
นะครับ
อืม บ้านน่าอยู่จริงๆนะสะอาดสะอ้าน
เดียเขาเก่งเรื่องงานบ้านงานเรือนนะครับแม่
อืม อ้าว ทำไมมีแค่สองจานละลูกบ้านเรามีกันสามคนไม่ใช่เหรอ
เดียเขาไม่ทานข้าวเย็นหรอกครับแม่ เดียเขาต้องดูแลรูปร่าง ใช่ไหมเดีย
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวคุณต้องรีบไปออกกำลังกายนี่คุณก็รีบไปสิเดี๋ยวจะมืดซะก่อน
ค่ะค่ะ งั้นคุณแม่ทานข้าวให้อร่อยนะคะ เดี๋ยวเดียรีบกลับมาค่ะ
ดีนะนอกจากดูแลบ้านดีแล้วอ่ะ ยังดูแลตัวเองอีก เรานะโชคดีนะที่ได้เมียดีแบบนี้น่ะ
ครับแม่ ทานข้าวสิครับแม่ ผมตักให้นะครับ
อ้าวคุณเดีย เป็นไงบ้างคะไหวไหมคะเนี่ยเห็นคุณเดียวิ่งทุกวันเลย ว้ายว้ายตายแล้วตายแล้วคุณเดียคุณเดียคุณเดียตายแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าคะ หน้าซีดเชียวคุณเดียว้ายตายแล้ว
คุณตวง เดียดีขึ้นแล้วค่ะ
โอ้ยคุณเดียพุทโธธัมโมสังโฆตกใจหมดเลยค่ะ นี่คงจะโดนบังคับมาให้วิ่งอีกแล้วใช่ไหมคะ แล้วทานอะไรหรือยังคะเนี่ย ไปงั้นเดี๋ยวไปทานอะไรในบ้านตูนดีกว่าค่ะ
อย่าเลยค่ะ เดี๋ยวนัดเขารู้
คุณเดียถ้าตวงไม่พูดคุณเดียไม่พูดสามีคุณจะรู้ได้ยังไงคะ
เขารู้ค่ะ เขารู้ทุกครั้งที่เดียแอบกินเลยค่ะ เดี๋ยวเดียขอตัวไปวิ่งต่อก่อนนะคะ ยังไม่ครบเวลาเลยอ่ะ
คุณเดียจะบ้าหรือไงคะคุณไม่ไหวหรอก
ไหวค่ะ เดียไหว ขอโทษนะคะ
ต้องมาบ้านผมบ่อยๆนะครับ
อืมอาหารอร่อยทุกอย่างเลยยังกับกินภัตตาคารเลยนะ
อ้าวเดีย คุณมาพอดีเลยเดี๋ยวคุณช่วยเก็บจานชามไปล้างด้วยนะ
ค่ะค่ะ
อืม
น่ารักจริงๆเลยลูกสะใภ้คนนี้
เป็นไงแม่ชอบเมนูอะไรอ่ะ
อืมชอบหมดเลย
โอ้โห
ของโปรดทั้งนั้น
คราวหน้าถ้าแม่มาแม่อยากกินอะไรแม่บอกเลยนะเดี๋ยวผมให้เดียทำให้
เออแม่โทรมาก่อนแล้วมาถึงก็ได้กินเลย
โอเค
บอกนะจะเปิดเมนูนะแล้วก็สั่งโอ้ยยังกับร้าน
ขนาดนั้น จริงๆเลยน่าทานนะแม่
น่าทานนะเนี่ยเออ
เฮ้ย เดี๋ยว นี่ คุณลืมอะไรหรือเปล่า มาร์กหน้าหรือยัง
เหนื่อยมากเลยค่ะนัทไม่ไหวแล้วอ่ะอยากนอนมากขอตัวนอนก่อนนะคะ
ไม่ได้ คุณอย่าลืมสิ ว่าคุณต้องดูดีที่สุด เดี๋ยวคนอื่นจะว่าผมเอาได้ ไปเลยนะ ไปรีบมาร์กหน้าก่อนนอน ไปสิ เข้ามาก่อนด้วยกัน
<laughs> คุณแม่ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จำผมได้ไหมครับ
จำได้สิลูกกันใช่ไหม
<laughs> ครับผมกันเองครับ
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนด้วยกัน
เออ
โอ้ยไม่เจอตั้งนานยังหล่อเหมือนเดิมนะเราเนี่ย
โอ้คุณแม่ก็ยังปากหวานชอบชมผมเหมือนเดิมเลยนะครับ
อ่า
กินขนมก่อนนะคะคุณกันเดี๋ยวทำเองค่ะ
โอ้โหไอ้นัทนี่ฉันยังมานั่งไม่นานเลยนะนี่เมียแกเตรียมน้ำเตรียมขนมมาเสิร์ฟเลยเหรอ โอ้ไม่เหมือนเมียฉันนะอยากได้อะไรก็ต้องตะโกนเรียกนี่ปากจะฉีกถึงหูอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวอีก10 นาทีเตรียมทานอาหารกันนะคะเดี๋ยวขอตัวไปเตรียมอาหารในครัวก่อน
ครับ
นี่ เมียนัทน่ะเขาเป็นแม่ศรีเรือนบ้านช่องนี้สะอาดเรียบกริบเลยฝุ่นเฟินนี่ไม่มีเลยนะ
โอ้โหแม่ก็พูดอวดผมอ่ะนี่ผมอิจฉาจะแย่แล้วนะเนี่ย ว่าไปก็
ชิมเลย
ชิมชิม อืม หอมมากเลย
กินทีทั้งแผ่นเลย
เอาอีกดิ
<laughs>
ผัดนี่ก็อร่อยนะลูก
เออ คุณเดียครับ มื้อเย็นจะกินแค่สลัดจานเล็กๆเหรอครับ
ค่ะ
แล้วมันจะอิ่มแล้วครับคุณเดีย
นี่กัน แกไปยุ่งอะไรกับเมียฉันวะเมียฉันกำลังควบคุมอาหารอยู่
แต่แม่ว่า ตอนนี้สวยกำลังดีแล้วนะลูกอย่าปล่อยให้ผอมกว่านี้นะ
ค่ะคุณแม่ เออ เดียอิ่มแล้วงั้น เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
ยัง กินไปแค่นั้นทำไมอิ่มไวจังวะ
นี่แหละเว้ย อร่อยปะ
อืม
คุณทำอะไรอ่ะ ผมบอกคุณแล้วไงว่ากินของทอด คุณกินไปเท่าไหร่วิ่งไปเท่านั้น กินไป1 ชิ้นบวกเพิ่มไปชิ้นละ10 นาที ไปสิ
ตายแล้วคุณเดียคุณเดียคุณเดียคะคุณเดียคุณเดียคุณเดียเป็นอะไรนะคะคุณเดียคุณเดียเป็นอะไรไหมคะคุณเดียลืมตาค่ะตายแล้วคุณเดีย คุณเดียอย่าเป็นแบบนี้สิคะฉันใจคอไม่ดีเลยอะคุณเดียคุณเดียคะ ทำไงดี คุณนัทคุณนัทคุณเดียคุณเดีย สักครู่นะคะคุณเดียตายแล้วคุณเดียคุณนัทคุณนัทคะคุณนัทคุณนัท คุณนัท คุณนัทคะ คุณนัท คุณนัท คุณนัทคะ คุณนัท
นี่คุณกดกิ่งเหมือนคนบ้าทำไมแม่ผมตกใจหมด
คุณนัท เดียค่ะ เดียเขาเป็นลมอยู่ตรงนู้นค่ะ
นะเร็วไปดูเข้าเร็ว เร็วสิ
เดีย เดีย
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 เดียคุณมานอนตรงนี้ทำไมเนี่ยเดียลุกขึ้นสิเดีย
คุณนัท เดียเขาไม่ได้อยากจะมานอนตรงนี้ค่ะเดียเขาเป็นลม ใช่ถ้าเป็นลมต้องกินน้ำหวานค่ะเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำหวานที่บ้านฉันให้นะคะ
ไม่ต้อง กินน้ำหวานนะมันอ้วน
คุณนัท นี่คุณจะบีบบังคับเมียของคุณไปถึงไหนคะแค่นี้เดียก็ไม่มีแรงจะแย่อยู่แล้ว คุณบังคับให้เดียเนี่ยทำความสะอาดบ้านเพื่อที่ว่าแขกไปใครมาจะได้มีแต่คนชื่นชมบังคับให้เดียออกกำลังทั้งที่เดียกินน้อยอยู่แล้ว นี่คุณอยากให้เมียคุณสวย หรืออยากจะให้เมียคุณตายกันแน่คะ
ที่ผมทำเนี่ยเพราะผมรักเดียนะคุณมายุ่งอะไรด้วยอ่ะ
ไม่จริง แกรักตัวเองมากกว่าทำตัวเป็นใหญ่บงการเมียแบบนี้คิดว่ามันดีเหรอ นี่ถ้าวันใดวันหนึ่งเมียแกทนไม่ไหวนะเขาคงทิ้งแกไปแน่
อย่ามาเวอร์นะเมียฉันเขาไม่เคยหืออืออะไรอยู่แล้ว
แต่แม่เห็นด้วยกับกันนะ
คุณแม่
แกรักเมียก็รักอย่างที่เขาเป็นสิไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเขาทุกอย่างแบบนี้ เดีย เดียฟื้นแล้ว
เดียฟื้นแล้ว
เดีย
เดีย ค่อยๆลุกค่อยๆลุก เดีย แม่ขอโทษแทนลูกชายแม่ด้วยนะ ต่อไปนี้นะถ้าเดียไม่อยากออกกำลังกายก็ไม่ต้องไปออกอยากกินอะไรก็กินไปหมดเลยไม่ต้องไปอด ถ้านัดมันยังบังคับลูกอีกนะก็มาฟ้องแม่ได้เลย แม่จะบังคับให้มันกินเท่าที่หนูกิน และให้มันทำงานบ้านแทนหนูทุกอย่าง แล้วก็ให้มันออกกำลังกายเหมือนอย่างที่หนูออก ดูซิว่ามันจะทนไหวไหม
ใช่
นี่ ไม่มีใครเข้าข้างผมเลยเหรอ
ไม่มี
เดีย ผมขอโทษนะ ต่อไปนี้ ผมจะไม่บังคับคุณอีก ผมจะตามใจคุณ และจะดูแลคุณให้ดีที่สุดนะเดีย ค่อยๆนะ
ไปเข้าบ้าน เอ้ยร้อนจะตายแล้วเนี่ย ค่อยๆนะลูกค่อยๆ ไป
อย่ามองแต่ความต้องการของคุณ จนมองข้ามความรู้สึกของอีกคน อย่าใช้คำว่าหวังดีแล้วไปบงการบังคับชีวิตเขา ถ้าตัวคุณเองยังไม่ชอบให้ใครมาบังคับชีวิตคุณ คนอื่นเขาก็ไม่ชอบให้คุณไปบังคับชีวิตของเขาเช่นกัน
Sorry ว่ะลืม <laughs> อุตส่าห์มองหน้าแล้วนะ
5 4 3 2 2คนมองหน้ากันแล้วใช่5 4 3 2
ใช่
อ๋อแล้วก็ทายอะไรเรียง
ลูกมาเนี่ย
หนูลองพูดดิ
คุณตวงเดียดีขึ้นแล้วค่ะ
เดียลองเคาะหัวไม้เดียดิ
ฮัลโหล ไปไหนแล้ว
หัวทิ่มไปแล้วหัวทิ่มไปแล้วมัน
ฮัลโหล
มีแก๊กมี